กรณีของการเปิดตัวว่าที่ผู้สมัครสสครับอย่างที่เรียนเอาไว้จริงๆแล้วพรรคภูมิใจไทยเนี่ยถือว่าเป็นพรรคที่มีการขยับจำนวนครั้งมากที่สุดนะครับ เพียงแต่ว่าอาจจะมีเรื่องกิจกรรมทางการเมืองอื่นๆก็เลยทำให้ผู้คนไปสนใจในเรื่องของรายละเอียดมากกว่าจะสนใจเรื่องของการเปิดตัวว่าที่ผู้สมัครสสของพรรคภูมิใจไทย คราวนี้สิ่งที่ต้องยอมรับเลยนะครับ ตัวพรีเซนเตอร์ซึ่งเป็นคนที่ช่วยโปรโมทผลงานและก็สร้างความโดดเด่นให้กับพรรคภูมิใจไทยอย่างต่อเนื่องหนีไม่พ้นครับนายกรัฐมนตรีคุณอนุทินชาญวีรกูล ซึ่งก็ต้องบอกว่านี่เล่นบทได้ธรรมชาตินะครับ และถ้าจะใช้คำว่าตีบทได้แตกอย่างชัดเจนก็คงจะไม่ผิดนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกรณีการแก้ไขปัญหาข้อพิพาทระหว่างไทยกัมพูชา ซึ่งนายกอนุทินเนี่ยแสดงจุดยืนชัดเจนครับยืนเคียงข้างกองทัพและทหารครับ ให้อำนาจในการตัดสินใจหน้างานเป็นของกองทัพนะครับ ซึ่งแตกต่างไปจากรัฐบาลของพรรคเพื่อไทย ที่กลายเป็นทัวร์ลงนะครับเพราะดูเหมือนว่าจุดยืนกับทางกองทัพนั้นจะแตกต่างกัน และจนถึงขณะนี้ครับทางพรรคเพื่อไทยเองก็ยังต้องสาละวนอยู่กับการอธิบายการชี้แจงเรื่องคำสั่งหยุดยิงครับที่อดีตแม่ทัพภาค 2ออกมาเปิดประเด็นครับ คราวนี้สิ่งที่ถือว่าเป็นความโดดเด่นของนายกรัฐมนตรีในการลงไปในพื้นที่ล่าสุดเนี่ย ลงไปในศูนย์ปฏิบัติการครับห้วยตามาเรียครับ นี่ชายแดนจังหวัดศรีสะเกษนะครับกับกัมพูชา พื้นที่ที่ทหารไทยเนี่ยเสียขารายที่ 7 ครับ พร้อมกับการประกาศชัดเจนเลยนะครับบอกว่าแนวทางสันติภาพมันจบแล้วครับ ตอนนี้ก็จะให้ทางกองทัพเนี่ยครับหนุนกองทัพอย่างเต็มที่ เป็นสิ่งที่สะท้อนถึงความเฉียบขาดเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมถึงเวลาที่จำเป็นครับ เมื่อทางฝ่ายกัมพูชานั้นยังถูกมองว่าขาดความจริงใจไม่ปฏิบัติตามปฏิญญา 4 ข้อที่มีการตกลงกันไว้ มีหนำซ้ำยังชอบลอบกัดอีกต่างหากครับ นอกจากนี้ครับผู้คนยังได้เห็นภาพของนายกรัฐมนตรีครับน้ำตาซึมนะครับ ระหว่างที่ไปเยี่ยมให้กำลังใจทหารไทยครับที่ ได้รับผลกระทบจากการปะทะนะครับที่โรงพยาบาล นี่ถือว่าเป็นภาพที่มันกินใจภาพที่ประทับใจผู้คนจำนวนไม่น้อยเลยทีเดียวครับ เพราะฉะนั้นถึงต้องบอกว่าวันนี้เดี๋ยวรอดูท่าทีครับของนายกรัฐมนตรีจะออกมา รูปไหนนะครับ หลังจากที่เมื่อวานนี้มีเรื่องข่าวคราวที่ทำให้ผู้คนโดยทั่วไปหันมาสนใจกันอีกรอบหนึ่ง กรณีของสื่อจากฝั่งกัมพูชาครับเจ้าเก่าครับเฟรสนิว อ้างว่าทหารไทยเนี่ยยิงปืนเข้าไปใส่ในพื้นที่ของกัมพูชา บริเวณหมู่บ้านเปยจัน เปยจันนี่อยู่ฝั่งตรงข้ามกับ2หมู่บ้านไทยครับที่ยังเป็นข้อพิพาทกันอยู่ก็คือหนองยะแก้วนะครับและก็ หมู่บ้านหนองจานนะครับ รายงานครั้งแรกเนี่ยบอกว่ามีคนเจ็บ5คนแล้วก็มีภาพอย่างที่เห็นนี่นะครับภาพกำลังประคองนะครับคนที่ได้รับบาดเจ็บนะครับ นะฮะครั้งแรกบอกว่ามีผู้ได้รับบาดเจ็บ5คน ก่อนที่ในเวลาต่อมาครับสมเด็จฮุนมาเน็ตครับนี่เป็นนายกรัฐมนตรีของกัมพูชาออกโรงมาผสมเรื่องนี้ด้วยนะครับคราวนี้บอกว่ามีคนกัมพูชาเนี่ยเสียชีวิต1คน ที่เหลือได้รับบาดเจ็บครับ และก็มีการออกโรงเรียกร้องครับให้นานาชาติเข้ามาตรวจสอบข้อเท็จจริงและประณามการกระทำของทหารไทยนะครับ นี่คือเรื่องปมร้อนครับที่จะเกิดขึ้นในวันนี้รอดูท่าทีของนายก นอกจากนี้ครับเรื่องคะแนนนิยมที่ตัวของคุณอนุทินมีส่วนในการสร้างให้กับทางพรรคภูมิใจไทย ยังมีอีกหลายเรื่องครับ หนึ่งในจำนวนนั้นก็คือเรื่องของการเดินหน้าปราบปรามเอาจริงเอาจังกับกลุ่มแก๊งสแกมเมอร์ครับ หลังมีการประสานมีการขอความร่วมมือเจรจากับผู้นำระดับโลกโดนัลด์ทรัมป์ก็ดีครับ สีจิ้นผิงก็ดีครับนะฮะ นอกจากนี้ครับนายกนั้นยังเป็นคนที่ออกมายอมรับในเวลาต่อมาว่าเป็นคนบอกให้ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง ที่ถูกผู้คนนั้นวิพากษ์วิจารณ์และตั้งข้อสงสัยนะครับให้ลาออกจากตำแหน่งครับ ยังไม่นับรวมการเรียก15หน่วยงานของรัฐมาร่วมกันลงนาม MOU ครับเพื่อเดินหน้าปราบปรามอาชญากรออนไลน์นะครับ นะฮะนี่เป็นสิ่งที่นายกก็สามารถที่จะเรียกคะแนนอย่างต่อเนื่องได้เพราะว่าคนไทยนั้นตกเป็นเหยื่อเยอะนะครับ กรณีของน้ำท่วมนี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่เป็นเรื่องสำคัญอีกเรื่องหนึ่งครับหลายจังหวัดเนี่ยบ่นกันมานะครับบอกว่าจมอยู่กับน้ำเนี่ยมา 3-4 เดือนเข้าไปแล้ว เมื่อวานนี้นายกรัฐมนตรีครับลงไปที่จังหวัดอ่างทองครับไปให้กำลังใจไปแจกถุงยังชีพไปพบปะกับประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนเพราะว่าอ่างทองนี่ก็เปรียบเสมือนพื้นที่รองรับน้ำเหนือและก็บางส่วนจากอีสาน นายกที่ไปอ้อนขอโทษเลยนะครับ บอกว่าขอโทษที่ปล่อยให้ชาวบ้านผจญกับความยากลำบากในการรับมือน้ำท่วมครับ บอกว่าพร้อมที่จะรับทุกเสียงกลด่าครับ นี่ฮะได้ใจไม่ได้ใจครับ นอกจากนี้ครับยังบอกว่าเดี๋ยวเตรียมที่จะเพิ่มเงินชดเชยเยียวยาให้จากครอบครัวละ 9,000 เดี๋ยวจะมีเงินเยียวยาเป็นรายเดือนให้กับชาวบ้านในพื้นที่รับน้ำครับ และก็จะไม่ใช่เฉพาะอ่างทองซึ่งเป็นฐานที่มั่นสำคัญของบ้านใหญ่ปริศนานันทกุลเท่านั้นครับแต่ยังจะรวมไปถึงจังหวัดอื่นๆด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นการแสดงออกของนายกและเรื่องผลงานอย่างที่ได้พูดถึงไปเมื่อสักครู่นี้ครับ มันนำไปสู่คะแนนนิยม ที่ เติบโตขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับของนายกรัฐมนตรี ถ้าเราไปดูจากผลโพลของนิดาโพลครับไตรมาสที่ 3/68 คุณอนุทินเป็นบุคคลที่มีรายชื่อนะครับที่ประชาชนสนับสนุนให้เป็นนายกรัฐมนตรีอยู่ในลำดับที่ 3 ครับ ร้อยละ 20.4 หายใจรดต้นคอหัวหน้าเท้งครับคุณณัฐพงษ์เลืองปัญญาวุฒิที่ได้ไป 22.8 ห่างกันเพียงแค่ 2.4% เท่านั้นเองครับ มีหนำซ้ำยังมีโอกาสที่จะได้คะแนนจากพลังเงียบก็คือกลุ่มที่ระบุว่ายังหานายกรัฐมนตรีที่เหมาะสมไม่ได้ครับซึ่งยังมีอยู่ถึง 27.2% นี่ถือว่าเป็นการขยับแบบก้าวกระโดดของคุณอนุทินครับ เพราะถ้าจะไปดูไตรมาสที่1นะฮะไตรมาสที่1ปี68ได้แค่ 2.8 ไตรมาสที่2ได้แค่ 9.3 แต่ไตรมาส3ขยับขึ้นมา 20.4 ครับเพิ่มขึ้นมา 10 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ นะฮะ ขณะที่คะแนนนิยมของพรรคภูมิใจไทยนะครับไตรมาสที่3เนี่ยขยับขึ้นมาเป็น 13.2 ไล่เบียดพรรคเพื่อไทยครับที่ได้ 13.9 ครับ ทั้งที่ถ้าย้อนกลับไปดูในไตรมาสที่1ครับปี68ภูมิใจไทยได้ 3.3 พรรคเพื่อไทยได้ไป 28 ครับแต่ตอนนี้กำลังเบียดใกล้เคียงกันแล้วครับสำหรับตัวเลขนะครับ นะฮะ ขณะเดียวกันนะครับถ้าไปดูการสำรวจนะครับล่าสุดในพื้นที่ภาคอีสานของนิดาโพลเหมือนกัน ปรากฏว่าคุณอนุทินเนี่ยแซงหัวหน้าเท้งขึ้นมาแล้วครับคุณอนุทินได้ 19.7 หัวหน้าเท้งได้ 18.5 ครับ และยังมีโอกาสที่จะไปได้จากกลุ่มพลังเงียบที่ยังมีอยู่ 32.4% ด้วยนะครับ นี่มันเป็นปรากฏการณ์ที่มันสอดคล้องกับการที่ พรรคภูมิใจไทยกลายเป็นเป้าหมายกลายเป็นศูนย์กลางครับที่นักการเมืองจากหลากหลายพรรคตอนนี้ปักหมุดนะครับเดินหน้าไปที่นั่นนะครับเพื่อไปจับจองที่นั่ง เพื่อที่จะไปชิงขอเปิดตัวเป็น สมาชิกของพรรคภูมิใจไทยเป็นว่าที่ผู้สมัครของพรรคภูมิใจไทยเพื่อตัดหน้าคนอื่นที่คงจะคิดไม่ต่างกันนะครับ อย่างเช่นในพื้นที่ภาคใต้ครับซึ่ง ทางคุณพิพัฒน์รัชกิจประการแม่ทัพใหญ่เนี่ยประกาศวางเป้าถึง30คนจากทั้งหมด59หรือ60ที่นั่งนะครับ ในการเลือกตั้งครั้งหน้าในพื้นที่ภาคใต้ครับ ล่าสุดเนี่ยโกหนอครับคุณสมชายโล่สถาพรพิพิธครับ นี่ฮะคนนี้เคยเป็นลูกทีมของคุณชวนหลีกภัยครับ ตอนนี้ประกาศเป็นบ้านใหญ่ หนุนค่ายสีน้ำเงินครับ แล้วก็จะเป็นคู่แข่งสำคัญของพรรคประชาธิปัตย์ในยุคที่คุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ return กลับมานะครับ จะต้องเจอกันในสนามเลือกตั้งนะครับ ก่อนหน้านี้ครับ คุณนิพนธ์บุญญามณีนะครับซึ่งก็เป็นบ้านใหญ่อีกหนึ่งหลังของจังหวัดสงขลาครับ เพิ่งจะมีการเปิดบ้านเขารูปช้างครับต้อนรับการมาเยือนของครูใหญ่คุณเนวิน และขุนพลภาคใต้ครับก็คือคุณพิพัฒน์นะครับ คราวนี้เราไปดูสนามเลือกตั้งนะครับในพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างกับภาคกลางตอนบนครับ นอกเหนือจากคุณชาดาไทยเศรษฐ์ครับนี่น่าจะเป็นขุนพลหลักแล้วนะครับในการที่จะดูแลพื้นที่ คราวนี้จะได้คุณสันติพร้อมพัฒน์ครับบ้านใหญ่จากเมืองมะขามหวานครับเข้ามาเสริมเข้ามาเติมทรัพยากร ให้กับพรรคภูมิใจไทยนะครับ นอกจากนี้ก็ยังเชื่อว่าน่าจะยังมีคุณประดิษฐ์พัฒนประสิทธิ์ครับบ้านใหญ่จากจังหวัดพิจิตรครับ ยังจะช่วยดูแลพื้นที่จังหวัดพิจิตรและใกล้เคียงให้เหมือนกับการเลือกตั้งปี 66 ที่ผ่านมานะครับ ส่วนภาคเหนือตอนบนครับตอนนี้ที่แน่ๆนะครับน่าจะเป็นบ้านใหญ่วันชัยธนวงศ์นะครับ บ้านใหญ่วันชัยธนวงศ์แห่งเชียงรายนี่ถือว่าเป็นคู่แข่งบารมีสำคัญครับกับตระกูลเตชะธีรวัฒน์ ซึ่งเป็นตระกูลของภรรยาของคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ด้วยนะครับ นี่พื้นที่ภาคเหนือครับ กลับมาที่พื้นที่ภาคอีสานครับฐานที่มั่นสำคัญครั้งนี้แน่นอนครับพรรคภูมิใจไทยคงไม่อยากจะเป็นอันดับ2หรืออันดับ3ครับ เพราะนี่คือฐานที่มั่นสำคัญ ในการเปิดตัวว่าที่ผู้สมัครสสซึ่งมีหลายครั้งนะครับ 2-3 ครั้งเป็นอย่างน้อยเนี่ยนะครับ ในจำนวนนี้ก็รวมทั้ง ว่าที่ผู้สมัครภาคอีสานด้วย ก็มอบหมายคุณโสพลสารัมครับ นี่บ้านรองในบ้านใหญ่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับปัจจุบันท่านเป็นรองนายกก็เป็นโต้โผใหญ่ในการจัดเปิดตัวนะครับว่าที่ผู้สมัครสส ในอีสานใต้ยังมีบ้านใหญ่ไตรสรณกุลนะครับ คอยดูแลคอยช่วยเหลือนะครับหลายจังหวัดในอีสานตอนล่างด้วยนะครับ ส่วนอีสานตอนบนครับก็ยังจะมีชื่อของครูแก้วครับสุภชัยโพสุนะครับ อดีตรองประธานสภาผู้แทนราษฎรน่าจะยังเป็นตัวช่วยสำคัญ แล้วก็จะถึงช่วงเวลาในการที่จะสางแค้นกับพรรคเพื่อไทยนะครับ หลังจากที่ลูกสาวเนี่ยพ่ายแพ้ ให้กับผู้สมัครจากพรรคเพื่อไทยนะครับในการชิงตำแหน่งนายกอบจ.เมื่อต้นปีที่ผ่านมา แล้วปรากฏว่าคุณทักษิณชินวัตรเนี่ยผู้ช่วยหาเสียงขึ้นไปช่วยหาเสียงครับค่ายสีแดงครับ ลูกสาวของคุณสุภชัยก็เลยแพ้ ส่วนในพื้นที่ภาคตะวันออกครับถ้าหากว่าบ้านใหญ่ชมกลิ่นของคุณสุชาติชมกลิ่นครับ ยังไม่ถอนสมอกลับไปร่วมกับพรรคโอกาสใหม่ ซึ่งล่าสุดเนี่ยคุณจตุพรบุรุษพัฒน์ครับเพิ่งได้รับเลือกเป็นหัวหน้าพรรคหมาดๆเนี่ยนะครับ ถ้าคุณสุชาติยังอยู่นะครับคุณสุชาตินี่ก็ยังมีโอกาสนะครับจะเป็นแม่ทัพใหญ่คนสำคัญนะครับ และก็น่าจะมีผู้ช่วยก็คือบ้านใหญ่เป้าเปี่ยมทรัพย์นะครับนี่จังหวัดฉะเชิงเทราของคุณกิติเป้าเปี่ยมทรัพย์นะครับอดีตนายกอบจ.และยังปัจจุบันเนี่ยเป็นที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรีครับ นะฮะนี่เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งครับ ยังมีบ้านใหญ่ของค่ายสีน้ำเงินเนี่ยชัดเจนมากนะครับโอกาสต่อไปค่อยมาว่ากันแต่ว่านี่เป็นสิ่งที่สะท้อนให้เห็นครับว่าพรรคภูมิใจไทยนั้นยังมั่นใจและให้ความสำคัญกับยุทธศาสตร์บ้านใหญ่ จะนำมาใช้เป็นตัวขับเคลื่อนสู้ศึกเลือกตั้งครั้งหน้าแน่นอน แม้ว่าในการเลือกตั้งปี 62 ก็ดีปี 66 ก็ดีครับบ้านใหญ่จากพรรคการเมืองอื่นเนี่ยส่วนใหญ่จะพ่ายแพ้แบบหลุดลุ่ยเลยนะครับพ่ายแพ้กับกระแสของคนรุ่นใหม่แต่ไม่ใช่บ้านใหญ่ของภูมิใจไทยครับ ปี 66 ที่ผ่านมาส่วนใหญ่ยังคงรักษาฐานที่มั่นเอาไว้ได้ และตอนนี้ก็เชื่อว่าจะเหมือนกับการเลือกตั้งปี 66 ครับ เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกครับตอนนี้ภูมิใจไทยเขามองข้ามช็อตหลังเลือกตั้งไปแล้วครับ มองไปถึงเรื่องของการเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลไปต่อในฐานะที่นายกเป็นคนของพรรคภูมิใจไทยครับ
ครับขอบคุณครับพี่ประจักษ์ครับ
ขอบคุณครับ